สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาแนะนำแอป สักแอปหนึ่งนะครับ เป็นแอปสำหรับ บีบอัด แล้วก็คลายไฟล์นะครับ แอปนี้ มีชื่อว่า นะครับ แอปนี้มีชื่อว่า rar นี้นะครับ rar for Android นี้นะครับ ตัวนี้ผมดาวน์โหลดมาจากเว็บไซต์นะครับมันจะมีนามสกุล APK ตัวนี้นะครับ ซึ่งถ้าท่านจะดาวน์โหลด จากเว็บไซต์มาเนี่ยก็ ไปเลือกเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือได้หน่อยนะครับ เพราะว่า เว็บไซต์บางเว็บไซต์ก็อาจจะมีการฝังมาแวร์มากับแอปพวกนี้นะครับ ก็จะเป็นอันตรายต่อเครื่องท่านนะครับ ถ้ากรณีที่เราซื้อเครื่องมาจาก ผู้ผลิตใหม่ๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมือถือหรือว่าแท็บเล็ตก็ตาม ที่เป็นระบบ Android นะครับ เขาจะไม่ได้ติดตั้งพวกแอปสำหรับบีบอัดคลายไฟล์ตัวนี้มาให้นะครับ อย่างเช่นผมมีไฟล์นามสกุล rar ตัวนี้นะครับเนี่ยนะครับ ผมก็จะไม่สามารถเปิดได้ เพราะว่ามันไม่มีแอปสำหรับเปิด เมื่อแตะเข้าไปเนี่ยมันก็จะให้เราไปค้นหาใน Play Store นะครับ ซึ่งจะใช้วิธีนี้ก็สามารถเปิดได้ แต่ว่าปัญหาหนึ่งก็คือเราไม่รู้ว่าแอปตัวนี้เนี่ย มันใช้งานได้ดีแค่ไหนนะครับ แล้วก็ จะต้อง เสียค่าบริการหรือว่าจ่ายเงินซื้อคีย์มาปลด โฆษณาหรืออะไรประมาณนี้ครับ ดังนั้น ก็กลับมาที่การใช้งานของเราดีกว่านะครับกลับมาที่แอปตัวนี้เลยนะครับ อันนี้ผมจะติดตั้งเข้าไปนะครับ ก็ กดติดตั้งเข้าไปนะครับ แอปตัวนี้ใช้งานได้ดีนะครับ ได้ดีพอๆกับที่ เป็น WinRAR ในคอมพิวเตอร์เลยนะครับ อันนี้เมื่อเสร็จแล้วเราก็กดเปิดเลยนะครับ กดเปิดปั๊บเนี่ยเราก็ต้องมาตั้งค่านิดนึงนะครับ มาเปิดการใช้งานของมันนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับเนี่ยนะครับมันถูกปิดอยู่ ดังนั้นเราก็กดเปิดมันซะครับ ก็เพียงเท่านี้แล้วก็ ถอยออกได้เลยนะครับ อันนี้เขาให้ Subscribe แล้วก็ไม่ต้องก็ได้ครับ นะครับ แล้วทีนี้เราก็กลับไปที่อยู่ที่เรามีไฟล์ ที่เราจะเปิดนะครับ ตัวนี้ผมเอาไว้ในดาวน์โหลด ก็ผมก็เข้าไปที่ดาวน์โหลดนะครับ ก็จะเห็นว่ามันจะมีไฟล์นามสกุล .rar.zip อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็สามารถเปิดได้หมดทุกไฟล์นะครับ คราวนี้ผมจะเข้ามาที่ ตัวนี้แล้วกันนะ Microwave 2 เนี่ยนะครับ ซึ่งพอเข้ามาหน้านี้แล้วเนี่ย ถ้า เขาไม่ได้เข้ารหัสอะไรมาเนี่ยท่านก็กดเล่นได้เลยแต่ไฟล์ของผมตัวนี้เนี่ยผมเข้ารหัสไว้ด้วยดังนั้นเมื่อแตะเข้าไปเนี่ยมันก็จะให้ใส่รหัส ปัญหาหนึ่งของผมคือผมซิปไฟล์ตัวนี้แล้วผมลืมรหัสผ่านจดแล้วขยำทิ้งไปไว้ไหนแล้วไม่รู้ ก็ไม่เป็นไรก็จะแจ้งให้ทราบว่า มันถ้าใส่รหัสผ่านถูกต้องมันก็จะสามารถทำงานได้แต่ถ้าเราใส่รหัสผ่านไม่ถูกต้องอย่างนี้นะครับ ก็ มันก็ขึ้นว่ารหัสผ่านไม่ถูกนะครับ ก็ กดใส่ไปให้ถูกนะครับแต่ว่าของผมเนี่ยจำไม่ได้แล้วก็ไม่เป็นไรครับไฟล์ตัวนี้ไม่ได้สำคัญอะไรเดี๋ยวผมก็จะลบออก ก็ประมาณนี้นะครับก็คือผมบอกขั้นตอนอีกนิดนึงแล้วกันว่าเมื่อเราใส่รหัสผ่านถูกต้องปั๊บเนี่ย ไฟล์พวกนี้เนี่ยมันเป็นไฟล์ สำหรับไฟล์ตัวนี้นะครับมันเป็นไฟล์นามสกุล MPEG 4 นี้นะครับไอตัวนี้มันเป็นไฟล์ media นะครับก็คือเมื่อเข้าไปแล้วถอดมันคลายไฟล์ได้แล้วเนี่ยมันก็จะให้เราเลือก ตัว player นะครับ แต่ถ้าเป็นพวกเอกสารเราก็ไปเลือกพวกเปิดด้วย text พวกอะไรพวกนั้นไปนะครับแต่ตัวนี้เราก็จะไปเลือกตัวที่เล่น media player ที่มันมีในเครื่องเราได้นะครับ ก็คงประมาณนี้นะครับก็คงไม่มีอะไรมากกว่านี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมจนจบนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ